สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับอยู่กับผมลมใต้ปีก วันนี้นะครับเรามาอยู่กับงานบ่อนะครับ ขุดบ่อวางแผนทำฟิชชิ่งนะครับเลี้ยงปลา อันนี้บรรยากาศที่บ้านนะครับ เป็นธุรกิจนะครับวางแผนโควิดซาก็จะลงทุนนะครับ มาอยู่กับ เจ้า โกบิโก้ SK140LC ฮะ-11รุ่นที่11นะครับ11ดูความคล่องแคล่วนะ สำหรับเจ้าฮีโน่นะครับ ดูท่อนะครับปลายท่อ มาดูการทำงานคล่องแคล่วว่องไวนะครับ ขึ้นชื่อลือนามอยู่แล้วครับสำหรับเจ้าโกเบโก้ ส่วนก็มีการบล็อกน้ำนะครับบล็อกน้ำนะครับแล้วก็ สูบน้ำนะครับ สูบน้ำแล้ว บล็อก พอเราขุดได้ ความลึกได้นะครับแล้วก็เปิดฝั่งนู้น เปิดฝั่งนู้นนะครับ สวยงามครับบั้นท้ายนะครับมีไฟท้ายระยิบระยับ เป็นสัญลักษณ์นะครับของเจ้า โกเบโก้ เรามาดูการทำงานนะครับ ฝั่งท้ายนะครับของรถ10 ล้อเจ้าวีโน่ นี่ครับเต็มอุ้มครับเนี่ย นะ ก็20 กว่าตักแล้วครับ เพราะว่าวิ่งในบ้านนะ วิ่ง ไม่ไกลนะครับใกล้ๆนี่เทในหมู่บ้าน เราไม่ได้ออกถนนดำนะครับ กระจกนาซาด้วยนะครับ นี่ครับ เต็มอุ้มนะครับเนี่ย สำหรับเจ้า SK140LC-11 นะครับสรรพคุณของเขานะครับดูความจุบุ้งกีนะครับอยู่ที่ 0.6 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ถ้าเต็มอุ้มนี่ก็โอ้นะครับ เกือบคิวนะครับ นี่ครับดูครับนี่ บูมอาร์มก็กำลังสวยนะครับกำลังงามเลย สำหรับเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์4สูบ Isuzu นะครับ อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ รหัส GG-4JJ1X KSK-02 นะ ง่ายๆนะครับก็คือ นะครับ Isuzu 4JJ1X นะครับที่เรียกกันง่ายๆนะ สำหรับแรงม้านะครับของเจ้า140นะครับ LC ตัวนี้ อยู่ที่89แรงม้านะ หรือประมาณ 65.4 กิโลวัตต์ นะครับ เอา 65.4 กิโลวัตต์มาคูณด้วย 1.341 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 89 แรงม้า มันจะมีเศษนะครับแต่ว่า นะครับโดยประมาณนะครับนะตัดแล้ว น้ำหนักปฏิบัติการนะครับอยู่ที่ 14.2 ตันนะครับ หรือ 14,200 กิโลกรัม อันนี้น้ำหนักปฏิบัติการสำหรับ เจ้า SK 140 LC-11 ตัวเปล่านะครับ อารมณ์น้ำหนักน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ดินที่ติดแท็กติดอะไรนี่ก็ นะครับ ก็นั่นแหละครับ14 ตันครึ่ง เป็นเทรลเลอร์10 ล้อได้สบายๆนะครับน้ำหนัก รวมรถ 25 ตันนี่สบายๆนะ ไม่ต้องขึ้นหัวลากนะครับไม่ต้องขึ้น หางโรเบตนะ สำหรับ ช่วงล่างนะครับ เป็นช่วงล่างที่ยาวนะครับ ค่อนข้างยาวเป็น LC นะครับคือ LC นี่หมายความว่ายาวนะ แปลมา ใช้ roller 7 ลูกนะครับรองรับการกระดกแล้วก็ใช้ carrier ดันโซ่ ด้านละ2 ลูกนะ ด้านบนนะ roller 7 ลูก carrier 2 ลูก ปั๊มไฮดรอลิกนะครับเป็นปั๊มไฮดรอลิก คาวาซากินะครับ ส่วนปั๊มนี้น่าจะเป็นปั๊ม K7V นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ใครที่มั่นใจก็ คอมเมนต์ได้นะครับ ถือว่าเป็นการแนะนำกัน ผมก็ไม่ได้เป๊ะเรื่องสเปครถลึกๆเท่าไหร่นะครับ เพียงแต่ว่าอยากถ่าย คลิปนะครับให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆได้รับชมกันนะ นี่ครับ สติกเกอร์นะครับ โกเบโก้นะครับ SK140LC เงียบครับ เครื่องยนต์นะครับเนี่ย เตรียมหุ้ม มีเจ้าหกล้อนะครับมาใส่ด้วย วิ่งในบ้านนะครับนี่ บรรยากาศนะครับ ในบ้านนะ เราไม่ได้วิ่งออกถนนดำนะ น่าจะเป็นฮีโน่ HO7D นะครับตัวนั้น สีแดงอลามนะ สวยงามนะครับ สวยงามมาก เจ้าโกเบนี่ทำ เป็นรถตลาดนะครับ รถตลาดราคานี่อยู่ที่ 3,250,000 นะครับ รุ่นนี้ PM ปกติก็อยู่ที่ประมาณ 7,000 ชั่วโมงนะครับโดยทั่วไปนะ แต่ก็อยู่กับการ ตกลงนะครับ กับเซลล์กับบริษัทนะ การ service หลังการขาย การ PM การรับประกันอะไรเนี่ยขึ้นอยู่กับการตกลงนะครับของผู้ซื้อผู้ขาย นะครับ วางเท่านั้นเท่านี้ดอกเท่านั้นเท่านี้อะไรพวกนี้นะครับเป็นการตกลง นะครับไม่แน่นอนนะครับ อันนั้น นี่ครับ ดูแลโดยอาริยะนะครับสำหรับเจ้าโกเปโก้ อาริยะประเทศไทย นี่ครับ ถ้า6 ล้อนี่ก็แป๊บเดียวครับ นี่ครับ นี่ครับดูกันใกล้ๆ มาดูลูกรังสวยนะครับนี่ ในบ้านนี้ลูกรังสวยงามมากครับ นี่มาดูเจ้า ไอ้หลงนะครับฟูโซ่260นะครับ เตรียมตัวต่อคิวนะครับ ก็ไปกลับรถนะครับ นี่ สวยงามครับนี่ กระบะสวยเลยกำลังพอดีนะครับ รั้ว3 เส้นนะครับ กระบะทึบ1 เมตรนะครับกับรั้ว3 เส้นนี่ สวยงามมากนะครับ สำหรับไอ้หลง ดูน้ำฝั่งนู้นนะครับเราทำการบล็อกน้ำนะครับ บล็อกน้ำไว้ก่อนนะครับบล็อกตรงนี้นะครับ เพื่อจะขุดฝั่งนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยปล่อยน้ำฝั่งที่บล็อก ไว้มานะครับ นี่ครับ แดดแรงเหมือนกันครับ นี่ครับดู โอ้ล้นเลยนะครับกำลังจัดระเบียบ เรียบร้อยนะครับ อันนู้นรอต่อคิวนะฮะ เจ้าไอ้หลง260นะครับ โอเคเรียบร้อยครับสตาร์ท ดูครับ นิ่มๆครับนิ่มๆโอ้นิ่มๆครับ จะลุยครับจะลุย นี่ครับ สบายๆครับ นิ่มเลยครับนิ่มๆ นี่ครับเข้าไปเทในหมู่บ้านนะครับ ไปก็ ทักไซลง เอางามๆถึงว่า ครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับช่อง YouTube ลมใต้ปีก กันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ